ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีได้ตั๋วดำ ฟรีๆเลยนะครับผมสำหรับสายฟรีก็รีบเลยนะครับ ก่อนที่จะหมดแต่ก็มีเวลาอีก 8 วันนะครับผม 8 วัน 14 ชั่วโมง 25 นาที 44 วินะครับผม นี่นะครับผมมีการ์ดรีตัวด้วย ใครต้องการนี่ถือว่าดีมากๆนะผมกิจกรรมในการเล่นก็คือแบบ ก็คือเดี๋ยวนะ วิธีเข้าก็คือกดตรงนี้ครับ คอนเสิร์ตสุดมันนะครับผมกดคำว่าโบนัสพิเศษนะครับผมก็มันจะให้เราใช้พลังงาน 10 จุดนะครับผมวิธีใช้พลังงานนะครับผมก็ คือให้ตีเจ้าพวกนี้ครับไม่ต้องตีนะครับ แนะนำนะวิธีนะก็คือปล่อยอย่างเงี้ย กด auto เลยเว้ย กด auto เลยนะครับผม นะครับ กด auto 50 ครั้ง ปล่อยโทรศัพท์ของเราไว้เลยครับผม ให้มันตี auto จะได้500นะครับผม auto 50 ครั้งจะได้500เราก็จะได้ เกือบจะได้ตั๋วนี้2ใบฟรีเลยนะครับผม วิธีจะได้ตั๋วดำก็ต้องใช้ทั้งหมด 2,000 นะผมตอนนี้ผมใช้ไปแล้วนะครับผม851ผมขาดอีกแค่ 1,200 เท่านั้นนะครับผม ผมก็จะได้ 2,000 แล้วนะครับ นี่นะครับผมก็วิธีได้ตั๋วดำนะครับผม แล้วทีนี้เราก็มาบวกอะ ในร้านค้าลดราคานะครับผม35ก็ตอนนี้เราก็จะมี38ใบนะ ที่ผมมี38ใบเพราะผม login <coughs> จาก limit login นะครับผมได้อีก2ใบเป็น38ตามจริงก็ รวมรางวัล login ก็จะเป็น41ใบใช่ไหมครับผมถ้าบวกอีก2ใบก็จะเป็น43ใบนะผมตัวดำเยอะขนาดนี้ทุกคนห้ามพลาดนะผมสำหรับปู่บอมนะ ครั้งนี้ทุกคนยังไม่ต้องสุ่มนะครับผม แนะนำให้มันมารอบ2นะผมทุกคนจะมีตั๋วดำทั้งหมด 84ใบเลยนะครับ ทุกคนก็สามารถอันนี้นะครับ สามารถเสี่ยงดวงได้เยอะกว่าเดิมนะครับ มันน่าจะออกนะที่ผมไปดูมันออกง่ายมากนะครับผมก็น่าจะเอารอบ2นะครับน่าจะสุ่มรอบ2 81ใบนะครับผมขอดูก่อนนะครับผมว่า meta ปู่บอมมันจะอยู่ได้นานขนาดไหนนะครับผมเพราะตอนนี้ผมรอจักรพรรดิเด็กร่าง2ด้วยครับฮ่าฮ่า SSR บวกนะครับไม่ใช่ร่าง2สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาบอกทุกคนนะครับผมเพราะผมเป็นสายฟรีเหมือนทุกคนนะก็นะครับผม ก่อนที่จะลากันไปมาดูพลังผมนะครับพลังผมตอนนี้ก็1,051,601แล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไม่มีอะไรมากแค่มาบอกว่าใครที่อยากได้ตั๋วดำเพิ่มอีกแค่2ใบนะผมก็ แบบได้อีก2ใบนะผมถ้าทุกคนอยากแบบกลัวแบบไม่ได้นะ ตอนนี้คือตอนนี้ถ้าแบบเราเก็บอะเราจะมีทั้งหมดเท่าไหร่อะ43ใบใช่ไหมครับมาบวกไอ้ตรงเพชรอีก 1,500 ของเพชรอะมันก็จะอีก2ใบเป็นเท่าไหร่อะ ขอคำนวณแป๊บเป็น45ใบนะครับผมก็จะมีตั๋วดำทั้งหมด86ใบนะถ้าทุกคนรอละลอกของไอ้ ปู่บอมกลับมานะครับผมก็จะได้เลยนะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม86ใบสุ่มยังไงก็แบบเกือบได้อะคนอื่นผมเห็นแค่สุ่มแค่10แล้วก็ออกกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย